สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop ค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนมา reaction เบื้องหลังเพลง Stuck in the Middle ของ Baby Monster ไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ละคนเนี่ยแสบๆซนๆกันทั้งนั้นเลย เป็นเอ็นดูมากไอ้เจ้าเด็กปีศาจทั้ง 6 เด็กๆเบมอนเนี่ย น่าจะมีรายการใหม่ลงช่องมาให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะคะ Baby Monster TV มาแล้ว Bemon Stan เนี่ยจะไม่เหงาอีกต่อไป เอาคอนเทนต์มาเยอะๆเลยนะลูก อยากมี feel ตามคอนเทนต์หนูไม่ทันค่ะ ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะ เปิดคลิปมาด้วยเจ้าหญิงน้อยชิกิต้าของเรานะคะ กับซีนเดี่ยวตอนเปิด MV ของน้องกับชุดโลลิต้าสีฟ้า ที่ตกแฟนต่างชาติกันไปเป็นแถบเลย แล้วยายน้องเนี่ยต้องมาถ่ายคนแรกก็เลยไม่มีเพื่อนมาด้วยนะคะ พอน้องโรร่ามาให้กำลังใจเด็กแสบหน้าเซตเนี่ย ก็ทำเอายายชิกิดีใจแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาเลย แล้วเหมียวอ้วนมันดื้อมาก ดุกดิกน่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยค่ะเจ้าแคนนี่ มาถึงซีนนางฟ้าแสงเหนือแล้วนะคะ โห คือคนอะไรจะสวยได้ขนาดนี้อะค่ะทุกคน สวยจนใจเจ็บไปหมดเลยอะตอนถ่ายอยู่เนี่ยก็ acting ทำอารมณ์ตามที่ผู้กำกับสั่งเต็มที่เลยนะคะ มีเสน่ห์ทุกระเบียบนิ้วเลยค่ะเยโรรา และพอสั่ง cut เนี่ยก็คือเป็นไอ้เต้าก้อนทันทีเลย น้องแพรก็มาทักทายเจ้าแสงเหนือก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะต้องไปถ่ายต่อนะคะ โรราก็เลยให้กำลังใจออนนี่ว่าออนนี่เนี่ยทำได้แน่นอน แล้วความคนสวยยืนข้างคนสวยอ่ะทุกคน ตายไปเลยจ้าช็อตนี้ ซีนเดี่ยวน้องแพรนะคะ แล้วพอเริ่มถ่ายเนี่ย น้องแพรเนี่ยก็ตั้งใจมาก แถมสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมากๆ ถ่าย take เดียวเนี่ยก็คือผ่านเลย พอ cut ปุ๊บก็ดีใจร่าเป็นไอเด็กทันที ซีนนี้สามสาวรุกะ อาซะกับโรราเนี่ยจะต้องถ่ายรวมกันที่สะพานแก้วนะคะ แล้วคือผู้กำกับเนี่ยก็ brief เด็กๆชัดมากเลยนะว่าขอแบบหวานๆออนนี่รุกะเนี่ยเกรงมากไม่ไหวเลยทุกคน อัดอั้นสุดๆ เพราะว่าปกติเนี่ยเยพี่เขาเนี่ยก็จะถนัดแต่ act เท่ใช่ไหมคะ แล้วคือจะให้มาเป็นสายหวานเนี่ยก็หลุดขำไม่หยุดเลยจ้าสองคนกับอาสะกลายเป็นคนน้องโรร่านิ่งสุดเลย แต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็เลิกเขินกันแล้วก็ถ่ายผ่านจนได้นะคะฉากนี้ มาถึงซีนนี้นะคะก็คือตลกไอเด็กโรล่ามาก คนอื่นๆเนี่ยเขาผัดกันถ่ายรูปสนุกสนาน แล้วดูเยโรล่าคือนั่งเหม่ออยากเลิกงานใจจะขาดแล้วค่ะ น้องแพรเนี่ยถึงกับแซวนะคะว่าเป็นคุณยายโรล่า มีการบอกคนอื่นด้วยว่าวัยรุ่นมากวัยรุ่นจริงๆ แต่ตัวเองก็ยังเป็นน้องเล็กอยู่เลยนะ เป็นเอ็นดูมาก EP นี้เนี่ยแอดแทบไม่เห็นรามิโผล่มาให้เห็นเลยนะคะ มีโผล่มาให้เห็นแวบหนึ่งตอนถ่ายรวม 6 คน airtime ไอเด็กผมม้ามีมาให้เห็นกระจ่อยหนึ่งเอง แต่ยังไงก็คิดว่า EP หน้าเนี่ยเราน่าจะได้เห็นหน้าน้องมากขึ้นแน่นอนค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะกับ Making Film เบื้องหลังเพลง Stuck in the Middle EP 2 EP แรกใช่ไหมไปลงช่อง YG Entertainment แต่พอ EP 2 อ่ะ กลับมาลงช่อง Baby Monster แล้ว คืออยากต้องการอะไรจากชาว Baby Monster ไม่ทราบหรอคะ เปิดคลิปมาด้วยเจ้าหญิงราพันเซลคนสวยที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยสวยนะคะทุกคน แถมรู้ด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเจ้าหญิงราพันเซล สวยมากๆจริงๆค่ะน้องแพร คือน้องอ่ะเหมาะกับผมทรงนี้มากเลยนะคะ อยากจะเรียกทีมงานที่ makeup look นี้ให้คุณหนูพาริตาเนี่ยมาเอาอั่งเปาไปเลยจ้า ทำถึงสุดๆ ซีนนี้อาสาเนี่ยกำลังยืนถ่ายเซลฟี่อยู่นะคะ แล้วโรราเนี่ยมาเห็นพอดี พอเห็นพี่ถ่ายแล้วสวยก็เลยยืนถ่ายข้างๆซะเลยกับพี่ท่าแบบเป๊ะๆเลยนะคะ แสบมาก ฉากแปลงดอกไม้รอบสระน้ำนะคะ น้องแพรเนี่ยเริ่มถ่ายเป็นคนแรก แล้วคือน้องถ่ายครั้งเดียวก็ acting ผ่านเลยนะคะ ซีนก่อนหน้าเนี่ยก็ถ่ายครั้งเดียวผ่าน คุณหนูพาริตาของเราเนี่ยเก่งมากจริงๆค่ะ รุกะออนนี่แวะมาดูซีนของน้องแพรนะ แถมชมว่าน้องสวยไม่หยุดปากเลย แถมถ่ายรูปหน้ามอนิเตอร์ไว้ให้น้องอีก รุกะออนนี่อวยน้องแพรเก่งที่หนึ่งเลยค่ะ มาที่ซีนเดี่ยวของน้องโรราที่จะต้องเล่นเปียโนนะคะแล้วคือโรราเนี่ยก็เล่นได้ดีมากๆ take เดียวผ่านเลย พอผู้กำกับสั่ง cut เนี่ยก็กระโดดโลดเต้นใหญ่เลยว่าถ่ายอีก unit เดียวเนี่ยก็จะเสร็จแล้วยายหนูริบบิ้นชิกิต้าเนี่ยก็มาอวดชุดใหญ่เลยนะคะ
저는 리본 치키타입니 다.
กลัวเบมอนสแตนไม่เชื่อว่าบนตัวไอเด็กเนี่ยมีแต่ริบบิ้นกับโบนะ แล้วคือทีมงานเนี่ยเหมือนมาเลี้ยงเด็กมาก ซีนนี้ไอแมวอ้วนเนี่ยต้องนอนถ่ายนะคะ แล้วคือหน้าหยิกแก้มสุดๆ ในที่สุดเราก็ได้เห็นน้องรามิแล้วนะคะทุกคน น้องรามิกับลุคผมม้าสุด cute น่ารักที่สุดเลยค่ะ กับซีนเดี่ยวของน้องนะคะ ที่นั่งบนบัลลังก์นะ แล้วก็ถ่ายกลางสระน้ำเราก็มีตอนที่เถียงกับอาสามาให้ได้เห็นด้วยนะคะ ซีนนี้เป็นเอ็นดูมากทั้งสองคนก็คืออาสากำลังวาดรูปอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่รู้จะวาดอะไรต่อนะ ก็เลยหันไปถามรามิว่าเออเนี่ยจะวาดอะไรต่อดี รามิก็เลยบอกให้วาดบันไดนะคะ แล้วพออีกฝ่ายเสนอมายีอาสาก็แบบ ไม่เอาอ่ะ รามิก็สวนทันควันเลยนะคะว่าแล้วจะถามทำไมเนี่ย ไอเด็กเบมอนก็ช็อตกันไปกันมาอยู่อย่างนี้เอง part rap line สวยๆ ที่เราได้เห็นกันใน MV นะคะ เบื้องหลังเนี่ยกว่าจะผ่านได้ออนนี่ลูกะก็คือเขินเยอาสาไม่หยุดเลย มองหน้าน้องแล้วก็หลุดยิ้มไม่หยุด แต่ในที่สุดเนี่ยก็ผ่านจนได้นะคะ มาถึง unit รวมซีนสุดท้ายกับเหล่านางฟ้าตัวน้อยๆทั้ง 6 คนแล้วนะคะ ที่ต้องมาถ่ายรวมกัน แล้วแอดเนี่ยก็ได้เห็นความน่ารักของไอหนูชิกิต้าเนี่ยก็คือใส่ใจ member มากๆ พี่อาสาไม่สบายนะคะ ก็เลยโดนยายชิกิเนี่ยบังคับให้มากินยานะ แล้วคือพี่อาสาเนี่ยก็ทำตามคำสั่งยายน้องอย่างไวเลยนะคะ เด็กๆอ่ะเขาก็มีชื่อเล่นที่ตั้งให้กันด้วยนะคะ อาสาเนี่ยเรียกยายเด็กว่าชิกิชิกิ แสดงให้เห็นเลยนะคะว่า member แต่ละคนเนี่ยเขาใส่ใจแล้วก็รักกันมากจริงๆเลยค่ะ
치키 타코야.
ส่งท้ายคลิปนี้ด้วยความน่ารักของยายแคนนี่นะคะ ที่ทำเอาพี่ลูกะเนี่ย เป็นเอ็นดูยายชิกิทาโกยากิจนถึงกับเอามาตั้งเป็นวอลเปเปอร์มือถือเลยค่ะ ฉายาชิกิต้าล้านมีมเนี่ย ไม่ได้มาเล่น ๆ จริง ๆ ไว้มีข่าวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ Baby Monster อีกเนี่ย แอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะ แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปให้คนอื่นๆได้รับชม แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจเอาไว้ให้แอดด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย